ถ้าเรารู้จักบริหารเจ้านายเป็นชีวิตเราจะดีขึ้น ในการทำงานที่เราทำงานอยู่เป็น middle management หรือว่าเป็นผู้บริหารที่อยู่ตรงกลางนะคะ เราไม่ได้มีแต่ลูกน้องที่เราจะต้องคอยสั่งคอยบริหารงานคอย managing down นะคะ เรามีความรับผิดชอบ แล้วก็มีหน้าที่จะต้องบริหาร up นะคะ เราเรียกว่า managing up บริหารจัดการเจ้านายนั่นเอง เวลาที่เราทำงานเนี่ยนะ และเราสนใจแต่ลูกน้องสนใจแต่ทีมงานสนใจแต่ performance หรือ เค พี ไอ ของเราเนี่ยนะ โดยที่ไม่สนใจเลยกับเจ้านายไม่ได้สื่อสารกับเจ้านายเลย บางครั้งเนี่ยมันทำให้ไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย เพราะเราไม่ได้ align กันกับเจ้านาย คนที่รับผิดชอบ performance ของเราหรือการทำงานของเราก็คือเจ้านายเราถูกไหมคะ ง่ายที่สุดเลยในการบริหารเจ้านายก็คือ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วถึงจะไปคุยกับเจ้านาย ให้เราอัปเดต progress หรือว่าความคืบหน้าของงานให้ input มีความคิดเห็นนำเสนอว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง บางทีเนี่ยเจ้านายเนี่ยระหว่างทางเนี่ยเขาก็มีสถานการณ์ที่แตกต่างไปที่มันพลิกทุกวัน เขากับเราจะได้ทำงานเป็นทีมเดียวกัน ได้ผลลัพธ์ที่ตรงตามโจทย์ อย่าคิดว่าเราเป็นแค่ลูกน้องที่ต้องทำตามคำสั่งเจ้านาย เพื่อทำให้ชีวิตเจ้านายดีขึ้นนะคะ เราเองเนี่ยสามารถบริหารจัดการเจ้านายให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นก็ได้นะคะ